รถไฟฟ้าผู้สูงอายุครับ อันนี้มาจากญี่ปุ่นเลย สภาพเดิมๆ กิ๊บๆเลยฮะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ REHATECH นะครับ อ่า REHATECH นี่ อ่า สภาพตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นรอยจากการขนส่งนะครับ อ่า มาดูความใหม่กันฮะ ข้างใน อันนี้เช็คล้างระบบเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นโช้คนะฮะ ตัวนี้ปรับได้นะครับ นี่ปรับใกล้ปรับไกลได้นะครับ นี่ โอเค นี่ตัวโช้คนะฮะ อันนี้คือ ล้างทำความสะอาดนะครับ เนี่ย สภาพสวยมาก อันนี้มอเตอร์นะครับ นี่ อันนี้กล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะฮะ มีสายรัดแบตมาเรียบร้อยครบเลยนะครับ และแบตก็เป็นแบตเบิกใหม่จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยววัดค่า ซี ซี เอ ให้ให้ชมนะฮะว่า มีค่าเท่าไหร่ ประมาณ สี่ร้อย กว่าครับ ตามสเปคนะครับ แล้วก็มี safety มาอย่างดีครับ ก็คือเป็น ฟิวส์หลอดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้จริงๆเรามีพรมมานะฮะ พรมก็จะเป็นพรมตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะวางพรมที่เท้านะครับ นี่ฮะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะฮะ เรามาดูสเปคมอเตอร์นะครับนะ เป็นตัว เอ็ม สาม นะครับ แล้วก็กล่องกล่องจะเป็นของ อาฮินนะครับ อาฮิน นี่นะฮะ เป็นกล่องกันน้ำด้วยนะฮะ อ่า แต่ก็ไม่ควรโดนนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูข้างล่างกัน แล้วก็สเปคมอเตอร์อยู่ด้านล่างฮะ นี่ฮะ อ่า เป็นมอเตอร์นะครับ สาม เอ็ม บี เค สิบเก้า นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ maximum เจ็ดร้อยสิบห้า วัตต์นะครับ นี่สเปคของเขาฮะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกนะครับ อันนี้เบรกสายนะฮะ ตัวนี้บอกเลยว่าสภาพกิฟมากๆนะครับ สภาพกิฟกิฟมากๆกิฟจริงๆนะครับ แทบเหมือนใหม่นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวนะครับ จะสูงกว่าตัว SUZUKI นะครับ รุ่นคอยาวด้วยซ้ำนะครับ อันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น เยนนะครับ สี่แสนสองหมื่น เยนนะฮะ ก็ตีเป็นเงินบ้านเราก็เกือบ เก้าหมื่น กว่าบาท เกือบ หนึ่งแสน นะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่ง ยังไม่รวมค่านำเข้านะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ไฟเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้อยตะกร้าหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟไฟสะท้อนแสงเฉยๆนะฮะ ก็มีเบรกฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจ นะครับ อันนี้เราไม่ได้ใส่แบตเนาะนะครับ แต่เช็คแล้วทำงาน ครบหมดทุกฟังก์ชันนะครับ ถอยหลังเดินหน้านะครับ โดยที่ไม่ต้องมีสวิตช์เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะครับ เหมือนเป็นไฟพามา อันนี้เป็นระบบไฟนะครับ แล้วก็มีเป็น แต่นะครับ อันนี้จะเป็นคลาสสิกหน่อยก็คือจะเป็นรูปกระต่าย นะครับ กับเต่านะครับ ช้ากับเร็วนั่นเองนะครับ นี่ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว วัดแบตครับนะ ก็ ถ้าเต็มมันก็จะขึ้นไปขีดนู้นนะครับ ถ้าไม่เต็มก็จะคือลงมาข้างล่างลักษณะแบบนี้นะครับ จุดชาร์จแบตง่ายๆอยู่ด้านบนนะครับ ไม่ต้องก้มนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับ มีที่ชาร์จอะแดปเตอร์มาให้เรียบร้อย แต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เพราะว่าเป็นไฟจากญี่ปุ่น ทางผมก็จะมีเป็นหม้อแปลงให้นะครับนะเป็นหม้อแปลงให้สเปคตรงเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะฮะอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้สภาพสวยๆนะครับ ตัวคออย่างที่ผมบอกครับ สามารถกดลงได้ ตามระยะ ระยะของผู้ขับขี่นะครับ หรือว่าจะพับจะพับขนส่ง เราก็พับได้หมดเลยเห็นไหมฮะ มันจะเล็กมาก เอาไว้ขึ้นรถได้นะครับ อันนี้คือเหมาะสำหรับ สามารถเอาโยกเคลื่อนเคลื่อนขึ้นรถได้นะครับ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยสามารถดึงขึ้นได้เลยนะ จะไม่เหมือนของ SUZUKI SUZUKI จะต้องถอดเปลือกนะครับ แต่ตัวนี้เบาะสามารถถอดเคลื่อนย้ายได้ เหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายไปมาดีมากๆนะครับ ตัวนี้ นี่ฮะ พับเก็บคอได้ แล้วยางในยางใหม่กิ๊บเลยนะฮะ ยางหุ้มคอมันนะฮะ ดูสายไฟข้างใน อ่ะ เราจะเอาขึ้นก็แค่ดันขึ้นเฉยๆ เป็นระบบโช้คนะครับ แค่กดลงก็ขึ้นแล้วนะฮะ นี่ นี่ฮะเป็นระบบโช้ค นะครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ ผม Bangkok Electric Senior Car Thailand ครับ ขอบพระคุณครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง เก้า สอง เก้า เก้า สาม ยินดีให้บริการ ทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ